อ่า action แล้วกันไป
ครับอันนี้ก็เป็นสวนนะครับเนาะชื่อว่าสวนเกษตรผสมผสานนะครับ สวนเกษตรผสมผสานบ้านสวนริมสระนะครับอันนี้เขาก็ปลูกทุกอย่างนะครับ ปลูกทุกอย่าง
เดินไปเดินไป
เป็นไม้ไม้ผลไม้ประจำถิ่นนะครับ แล้วก็ พริกนะครับเนาะ <laughs> ทุกทุก ของกินทุกอย่างนะครับ ที่เขาคิดว่าเป็น คิดว่าเป็นของกินก้อนนะครับเหลือกินแล้วเขาก็ แบ่งปันนะครับ จากนั้นเขาก็เหลือแบ่งปันเขาก็ขายนะครับ คือเป้าหมายของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเขาก็ได้ ได้ทำบ่อป่านะครับ แล้วก็
หมดแบบหมดแบบ
บ่อป่า อันนี้คือคือหลักๆของมันนะครับ คือป่าลำไย ไก่นะครับ ไก่ที่เราได้ อยู่ตรงนั้นนะครับเนาะไก่เราแปลงบ้านให้มันอยู่ปุ๊บนะครับมันจะเราสักกะว่ามันยึดบ้านคนไปละนะครับ มันยึดบ้านคนแต่ก่อนก็อยู่ที่ห้านประเดี๋ยวนี้ไก่ยึดหมดนะครับ
เดี๋ยวเอาไปกินก่อนเด้อ
ตรงนี้
นะครับ
หน่วยโกโก้ เนาะโกโก้
ตรงนี้บ่อป่านะครับบ่อป่า
นายมันนะ
มีแปรตัวแปรลงไปไหม
แปรนะครับเนาะ
มันเม็ดนายที่จะทำเมื่อหัวจะ
แปร
ตีนะ โกโก้นี่จ้ะ
แปรตรงนี้นะครับก็เป็นที่
เออเรากิน อันนี้มันนี่ ก็ได้กินเม็ดกินนายอ๋อต้องกินนายมันนี่เออ
เป็นที่ประชุมกลุ่มนะครับสถานที่ตรงนี้ก็เป็นกลุ่ม
เคยกินนะจ๊ะกินดิบๆมันอยากต้องต้มมันต้องอย่างนี้ค่ะ
กลุ่มแปลงใหญ่นะครับ กลุ่มแปลงใหญ่
นี่ เจ้า
กลุ่มวิสาหกิจแปลงใหญ่ลำไยนะครับเราก็
เอาไม่ผักเต้า นี่โอ้นี่เนี่ย
ครับครับ
กำลังหาของหน่วยมันเนี่ย
เราก็ได้
เขา เอาเม็ดมันเนี่ย
โอ้ยเขา
เดี๋ยวเราไปดูตากล้องตกน้ำกันนะ
ยังกองหลุดตกน้ำนี่
ได้อยู่ไหมตากล้อง
ถ่ายอยู่
ได้อยู่แล้วกับกล้องแยงหอยลุ่มเนาะ
ทางเดิน
ครับมุมมันนะครับเนาะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจากล้องอยู่ตรงนี้นะครับ
ตากล้องมาเลย
มันไปยากนิดนึงครับ
แย่ให้ทิ้งกับพัดแล้วก็
แป๊บขออนุญาตคัดนะครับ
เอาใช่ตอนเออมีให้แปะแล้ว
ครับตรงนี้นะครับเนาะ เป็นที่เกี่ยอาหารป่านะครับ แพเกี่ยอาหารป่าแล้วก็ เวลา
หมดแดง
มีกิจกรรมเรื่องประชุมนะครับ ประชุมกลุ่ม ก็คงเป็นปีละครั้งสองครั้งครับบ่เท่าใดนะครับเนาะเพราะว่ากลุ่มเขาก็บ่ค่อยเข้มแข็งพอนะครับ ก็เลยดันไปเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเขาก็เลยปลูก พืชผัก ปลูก ของกินนะครับตามฤดูกาล
เชี่ยเชี่ย
ที่ทำนะ
จะมี
ก่อนเทียบนี้เอาน้ำก่อนไว้แก้ค่อยนะครับทำไมอ่ะ
จะมีของกิน
มันมีมดแดง
จะมีของกิน
เจ๊ผมที่มีหลายปุ่น
ตามฤดูกาลนะครับ ทุกฤดูกาลนะครับช่วงฤดูฝนเราจะปลูกฟักแฟง
แต่กล้อง
พัดกล้องเลย
ชี้เลยใช่แล้ว
ฟักแฟงนะครับแถวนั้น
แต่กล้องนี่แต่
บักฟักบักแฟง
แพนโวยไป
ตะปูนกับบะทั่วนะครับบะทั่วมาน้อย มาน้อยข้องมาน้อยงู มาน้อยคุยจ้างหรือมาน้ำคุยจ้าง
น้ำข้ามไปไหนวะ
บะบวบนะครับ ข้าวโพด
อ้อมปออ้อมเลย
ข้าวโพดนะครับแล้วก็มี
รอบนี้เอาเชือก
กลัวโทรศัพท์ตกอยู่แล้ว
ทางด้านทาง ลุ่มพุทธนะครับเนาะอันนั้นครับก็เป็นพืชสมุนไพรนะครับเดี๋ยวเขาจะโทรไปพอทางนั้นนะครับตรงนี้ก็จะนั่นกับบ้านพักนะครับบ้านพัก เป้าหมายตอนแรกก็เรื่องโควิดนะครับเรื่องโควิดลูกสาวเข้าบ้านมาได้ก็เลยมาแปลง ก็เลยกลายเป็นมีความคิดแบบความคิดใหม่ขึ้นมาเลยว่า
เอ้าเบ็ดอย่างบ่มีของ
นี่ก็
ต่อเลยต่อเลย
พูดไปนะ
บอกเลย กดเลย
ครับ ตะกี้ก็เล่าไปถึงต้นไม้เนาะผลพืชผักทั้งหมดนะครับเขาหลักๆเขาก็เป็นพืช ของกินได้นะครับพืชสมุนไพรก็อยู่ด้าน ด้านหลังนะครับด้านหลัง ที่บ้านน้อยที่เขาแปลงนะครับบ้านตรงนั้นบ้านพักบ้านพักคนปิกมาเอลนะครับคนที่มาเอลเวลามาเอลมากินมาเล่นเมาปิกบ้านมาได้ก็นอนกันนี่ก็ได้นะครับ
ปืน อ๋อนั่นมันพัก
นั่นก็เป็นบ้าน บ้านที่อยู่นะครับบ้านพัก
อ๋อนี่บ้านไว้พัก
ครับ
นั้นบ้านลุงอยู่
บ้านลงอยู่นี่คือพัก เมาแล้วขี้คานปีกับนอนกันนะครับมาเป็นกู้กับนอนกับห้าก็ได้นะครับ
ใช่ก่อนอยู่กลางยิ้มมา
ครับ ทีนี้อันนี้ก็ เป็นโฮงสูบน้ำนะครับ
ไทย
สูบน้ำปลาลำไยนะครับ
สูบน้ำ
แล้วก็ ตรงนี้เขาก็ ที่นั่งกินนะครับนั่งกินนั่งเล่นนะครับ คุณก็เป็นเวทีนะครับนอกเวทีที่
มีเวทีแต่
เวที
มันพอจะ
เวลามีจัดกิจกรรมนะครับ มีหน่วยงานมานะครับเดือน ปีนี้นะครับปีนี้ก็ หน่วยงานทางจังหวัดนะครับ ก็ได้มาจัดเรื่องลำไยคุณภาพนะครับเป็นงบของทางจังหวัด ก็ได้มาเอาคนภายในตำบลเฮานะครับมาศึกษาเรียนรู้เรื่องลำไยคุณภาพ
ก็
แล้วก็ ความคิดของผมนะครับก็เอาผู้สูงอายุนะครับผู้สูงอายุได้มาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการ ปลูกพืชสมุนไพรนะครับปลูกพืชสมุนไพรที่ ตอนแรกว่าจะเอาลงที่บ้านนะครับเพราะว่าทางบ้านมันมีปัญหาเรื่องน้ำไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับก็เลยดันมาที่สวน เอาตัวนี้มาเป็นหลักนะครับ ที่สวนนี่มีพืชสมุนไพร
เดินเดิน
ทุกอย่างนะครับพืชสมุนไพรที่แก้ปัญหา
เฮ้ย ตากล้องดู ดูพี่แค่ตากล้อง
แก้ปัญหาเรื่อง เรื่องสุขภาพผู้สูงอายุนะครับเนี่ยเขาแก่แล้วเขาอย่างนี้จะได้นะครับเนาะเพื่อเขา มีสุขภาพดีกินข้าวลำแข็งแรงมีแหงเนี่ยกันนะครับ ครับเดี๋ยวปลานะครับเนาะเดี๋ยวเขาจะปลาไปพอตังใกล้ๆนะครับเนาะพอตัง พืชสมุนไพรตอบเลย
นี่ครับ
ครับอันนี้คือ ค้างนะครับเนาะค้าง ค้างบะฟักนะครับค้างบะฟัก ค้างบะเป็ด
พอต้องเดินลอดตรงลูกมึงแกมันอยู่ตรงอุโมงค์
เข้ามุงเหรอมะ
เขาแหละไปเนี่ย
ไปเลยไปเลย ไม่เลย
ครับวนมา วนมาตรงนี้นะครับก็เป็นช้าง เป็นช้างนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นพืชสมุนไพรนะครับพืชสมุนไพร
คลิป
สมุนไพรที่เอาเป็นยานะครับ
มือสั่นนะ
เลย มันเดินไง
เชื่อแน่เอาโกโปร
มันต้องมีกันสั่นอ่ะถ่ายไง
อันนี้ก็เป็นห้องห้องนอนนะครับห้องนอนสำหรับคนในไม่เอว
อ่า อ่ารับน้ำ
ที่ ที่ ทำกับข้าว อันนี้วิวอันสถานที่ตรงนี้ก็พักยึดไปเห็นแล้วครับ
เดินไปเลยแต่ก็เดินเดินลงไปเลย
พักยึดเดินได้นะ เดินนะ
นานเอ้ยเดินได้เลย เฮียนี่ระเบียงดาวชัด
ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นที่ กินม่วนนะครับเป็นที่กินม่วนของเรานะครับเนาะ
ๆนั่งเลย
กินแล้วเราก็
ก่อน นั่งเลยเดี๋ยวถ่ายรูป
ลำวงกันนะครับลำวงกันได้นะครับ
เราจะให้ถ่ายรูป
ลำวงจะล่มปะ
บล้มครับเคยอยู่นี่ถึงสิบคนละ
ก่อนนั่ง
จะลงปุ๊บนี่
ลงได้ไหม
ได้แต่มันยากหน่อยนะ
อ่าลงได้ก็ไป
เออ
นั่นก็ไป
สองคนเลย แต่กล้องกับ
ครับโซนโซนตรงนี้นะครับเนาะเป็นโซนพืชสมุนไพรนะครับ
พิธีกร
มีหลายอย่างนะครับเดี๋ยวจะปลาพอนะครับเนาะ
เฮ้ยขึ้นไปขึ้นมาตัวนี้ก็ดีแล้วกันฮะ
อ่ารอบบนเนี่ยก็ได้ไปไม่ยากนะ แยงพอก็ได้เนาะพืชสมุนไพรนะครับต้นนั้นต้นกัญชาเนอะกัญชานะครับ อันนั้นมีทั้งโกโก้อะโวคาโดมะเฟืองมะไฟ
ผู้แปลงราคา
มะเฟืองมะไฟ บ่อถั่วเน่านะครับบ่อถั่วเน่าก็เป็นสมุนไพรนะครับไอ้ปูลิงนะครับผักปูลิง แล้วก็ ฟ้าทลายโจร นะครับที่ผมปลูกทางด้านล่างนะครับม้ากระทืบลง มีม้ากระทืบลงมีพลังจ้างสาร หลายอย่างนะครับปลูกติดห้องมาติดห้องนะครับเดือนออกแรงมาจะได้สำรวจสำรอบนะครับว่าจะเหลืออย่างห้อง อย่างห้องที่เหลือให้เรา อย่างห้องที่บาเหลือ
เดินอ้อมมาได้เดินอ้อมมา
นะครับ
กล้องเดินอ้อมมาถ่ายตรงหน้าเลย
ลงพื้น
ถ่ายถ่ายคุณลุงด้วยกัน
ครับตรงนี้อันนี้ก็เป็นสมุนไพรนะครับอันนี้ก็มีกระชายดำกระชายขาว พริกนะครับอันนี้ก็
เออ
ไอ
โอ้ยกระจกที่ใส่
ฟ้าทลายโจรนะครับฟ้าทลายโจร เราก็ได้
โอ้ยจองนอนเสียงวะ
นี่ก็คือที่อยู่ที่นอนนะครับที่อยู่ที่นอนของ ผมนะครับเพราะว่า เป็นบ้านบ้านโบราณนะครับพอ เจ้าบ้านตาปูมาหันอันนี้บ้านอย่างวะว่านะ บ้านยางขอจะไปหัวเลยครับแม่นแล้วบ้านยางนะ บ้านตะกอนนะครับตะกอนที่แต่งกันแบบนี้นะครับ น้ำกดทรายเนาะทรายดัก อันนั้นทรายดักกระท่อม
โยก
นี่ดักลำไย
อ๋อแฟมงอยอยู่นี่
ลำไยกับ ลำไยกับปีนี้บัตรใดนะครับมีงามสบายอยู่มาเอาเทียบส่วนนี้จะเอาปีหน้าไปก่อน ครับอันนี้ก็เป็น
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวอ้อมไปหารถ
เป็นมะเขืออันนี้ก็เป็นพืชสมุนไพรทั้งนั้นนะครับอันนี้ก็ บ้านเขาเรียกว่าหอมปุ้มเปอร์นะชื่อภาษาไทยเป็น
หอมเหอ
จำก็ได้เท่าใด
หอมพอมเพอ
ครับอันนี้ก็ผักปูลิงปูลิงนก ครับอันนี้กระท่อมนะครับ อันนี้หัวใจรักของผมนะครับที่เอามา
เอาแนวของตัวเพื่อน
เอามา
กันแซ่
ทดลอง
แต่กล้อง
ทดลองที่ได้ผลที่สุดก็คือกระท่อมนะครับกัญชายังไม่ได้ทดลองเตี้ย กัญชานี่ยังค้นคว้าหาตำราให้เจออยู่ประเด็นนี้ได้ละนะครับยังไม่ได้ทดลองเตี้ย รี่กำลังจะออกนะครับรี่มันกำลังจะออก อันนี้ก็ทางด้านตรงนั้นก็มีกระท่อมนะครับกระท่อมผมก็มีอยู่ เนี่ยครับ นี่ครับกระท่อม
อืม
หลายหลายอยู่นะครับสามสิบกว่าต้นนะครับ อันนี้ก็เป็น ผักขินนะครับบะแป๊บนะครับอันนี้ก็พริก พริกเนาะพริก ครับอันนี้กระท่อมนะครับแถบนี้จะกระท่อมทั้งนั้นนะครับ ที่ผมเอามาซอนลำไยนะครับถ้ามันบอกเป็นห้าก็จะฟันกระท่อมขว้าง ถ้ามันเป็นห้าก็จะฟันลำไยออกนะครับ อันนี้ก็อาหารนกนะครับอาหารนกคือ
มอนเบอรี่
มอนมอนนะครับ มอนครับ อันนี้ก็คือ ต้นไม้พยุงนะครับต้นพยุง อันนี้ต้น หญ้าปะเหี่ยวต้นปะเหี่ยวหมองนี่นะครับอันนี้กำลังมาปลูกนะครับอันนี้ก็เป็นสมุนไพรนะครับ เป็นยาปะเหี่ยวหมอง ครับอันนี้ขนุนนะครับเอามาหนุนนำ ครับเนาะขนุนมาหนุนนำนะครับหนุนนำความคิดนะครับ ความคิดพลังปัญญาของตัวเก่า ให้มันแข็งแรงนะครับ โอ้ น้ำจุ่มไปแล้วเฮ้ยมันว่าเป็นอย่างจ๊ะ ก็ว่าที่ลอยแล้วนะ
โอกาสโดดจะใหญ่ก่อน
กับนิมนต์เอาไข่ตะกานะ
ลงไปไทยป่าไหม
โอ้โดดไปแล้วครับตะกา ครับผมวนมาเนาะวนมาที่นี่นะครับ
ยังโดนใช่
เอาไม่ได้ครับ วนมาที่ อันนี้เขาเรียกว่า
แต่กล้องพอ
ยาก่อนนะครับ ยาสมุนไพรนะครับ ครับกระบวนมาที่จุดนะเนาะที่สุกี้นะครับนี่เวที เวลา เวลามี มีกิจกรรมมีงบประมาณ
ผมใต้แต่ใต้
คนมาศึกษาดูงานก็มา เอาจ้าง ได้งบมาก็เอาเจ้าหน้าที่ที่เจ๋งๆนะครับมาให้ความรู้นะครับ ผมก็แค่เป็นเจ้าของสถานที่นะครับคนที่เก่งก็มีพลเลอะนะครับถ้าเรามีสตางค์ หาขึ้นมา ครับคราวที่แล้วนะครับก็เอา มหาลัยแม่โจ้นะครับมหาลัยแม่โจ้มา ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง
นี่ขวด
ลำไยคุณภาพนะครับ ต่อไปน่าจะ มีเห็นหลายหน่วยงานนะครับที่มา มาเอวมาพอละนะครับกำลังคิดนะครับ
เออถ้าเอียงส่งบอบอเอียงส่งนี้เลย
สี่สามนาทีครับ
ครับก็คลิปทั้งหมดนะครับเนาะที่ได้เล่ามานะครับก็ขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอสวัสดีครับ